ศูนย์แสดงและจำหน่ายสินค้าเซรามิกและหัตถอุตสาหกรรมจังหวัดลำปาง สังกัดอยู่กับศูนย์วิจัยและพัฒนาวัสดุอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะคะซึ่งขึ้นอยู่กับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะทางศูนย์แสดงเนี่ยเราเรียกสั้นๆนะคะว่าศูนย์แสดงค่ะก็จะมี วัตถุประสงค์หลักๆเนี่ยเราจะตั้งมาเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะก็จะมีในเรื่องของเซรามิกมีงานหัตถกรรมทางด้านต่างๆว่าจะเป็นงานไม้งานผ้ากระดาษสาและเครื่องเขินนะคะโดยที่ในส่วนของเซรามิกเนี่ยก็จะมีทั้ง ตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะว่าเราจะมีการจัดแสดงนะคะอยู่ตรงฮอกลางที่จะเป็น เราเรียกว่าเป็นศูนย์เรียนรู้ทางด้านเซรามิกและหัตถอุตสาหกรรมนะคะก็จะมีเซรามิก ตั้งแต่เริ่มเลยว่ากระบวนการผลิตเซรามิกเนี่ย มีกระบวนการหรือขั้นตอนยังไงกว่าที่จะจากดินขาวเงี้ยค่ะจากแหล่งเนี่ยกว่าจะเดินทางจะมาเป็นถ้วยเป็นชามหรือว่าเป็นเซรามิกแต่ละประเภทนะคะแล้วก็ยังจะมีในเรื่องของเซรามิกในอดีตนะคะว่า แหล่งเครื่องปั้นดินเผาโบราณเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมันมีอยู่ที่ไหนบ้างแล้วก็เอกลักษณ์ของแต่ละที่หน้าตาเป็นยังไงรูปร่างลักษณะเป็นยังไงเราก็จะมีการจัดแสดงในส่วนของเซรามิกในอดีตนะคะแล้วก็มีในเรื่องของเซรามิกในปัจจุบันหรือเราจะเรียกกันง่ายๆว่าเป็น traditional ceramic นะคะก็คือถ้วยชามทั้งหลายนี่แหละที่เราเห็นนะคะ แจกันเอยแก้วน้ำเอยนะคะก็จะมีการจัดแสดงว่าหน้าตาของ เซรามิกที่มีอยู่กันทั่วๆไปเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเคลือบมีแบบไหนบ้างเลยค่ะแล้วก็มีในเรื่องของเซรามิกเพื่องานอุตสาหกรรมนะคะซึ่งเซรามิกเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ถ้วยชามนะคะมันยังจะมี วัสดุอื่นๆที่ทำมาจากเซรามิกแล้วก็ใช้ในงานอุตสาหกรรมสาขาต่างๆอะค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัสดุที่เราใช้ภายในเตาเผาเซรามิกนะคะแล้วก็ รวมไปถึงพวก วัสดุทางการแพทย์นะคะแล้วก็วัสดุที่ใช้ใน โรงงานอุตสาหกรรมวัสดุที่ใช้ในห้องปฏิบัติการค่ะพวก อุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำการทดลองทางเคมีค่ะซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นเซรามิกเหมือนกันนะคะแล้วก็ในส่วนของ งานไม้งานผ้างานกระดาษสางานเครื่องเขินเนี่ยก็จะมีเป็นห้องเล็กๆนะคะจัดแสดงว่า งานหัตถกรรมพวกนี้มันมีที่ไหนหน้าตาเป็นยังไงนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือในส่วนของพิพิธภัณฑ์เตานะคะซึ่งเรารวบรวมแหล่งเตาล้านนานะคะว่า เรามีการจำลองเตาล้านนา มาจัดแสดงอยู่ที่ศูนย์นี้นะคะให้ผู้ที่สนใจเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมได้ตลอดนะคะซึ่งเราจะเปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ นะคะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ที่นี่คอยแนะนำคอยพาท่านไปเดินดูแล้วก็คอยให้ข้อมูลนะคะแล้วก็ศูนย์นี้ตั้งอยู่ที่ อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะคะ สามารถที่จะค้นหา ตำแหน่งได้จากทาง Google ได้เลย หรือว่าจะเข้าทาง เว็บไซต์ของศูนย์เรา หรือทาง Facebook ของศูนย์ได้นะคะค่ะก็ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะให้เข้ามาเยี่ยมชมมาหาความรู้กันดูว่า เซรามิกหรืองานหัตถกรรมทางด้านต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะก็มีหลายๆอย่างที่น่าสนใจค่ะที่อยากจะให้เข้ามาเยี่ยมชมกันค่ะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของ ห้องประชุมห้องอบรมนะคะแล้วก็อาคารนิทรรศการนะคะซึ่งถ้าหากหน่วยงานใดเนี่ยสนใจที่จะ จัดงานหรือจะต้องใช้พื้นที่เนี่ยค่ะก็สามารถที่จะมาติดต่อกับเราได้นะคะมาดูสถานที่ดูว่า มันจะเหมาะไหมสำหรับการจัดกิจกรรมของท่านค่ะก็สามารถที่จะมาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะแล้วก็โซนด้านหน้าเนี่ยก็ยังจะมีในส่วนของร้านค้าที่จำหน่ายสินค้าทางเซรามิก ในราคาที่จับต้องได้นะคะแล้วก็มีสินค้าที่หลากหลายท่านสามารถที่จะมาแวะเยี่ยมชมหรือว่ามาเลือกซื้อสินค้าเซรามิกที่นี่ได้เลยนะคะนอกจากจะมาเดินชมหาความรู้กันแล้วเนี่ยก็ยังจะ จับจ่ายใช้สอยซื้อของพวกนี้กลับบ้านติดไม้ติดมือไปด้วยได้นะคะค่ะขอบคุณด้วยค่ะ